อะไรที่เหมาะสมกับคุณจะมาพร้อมกับความสบายใจค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับดูดวงกับเก๋ คลิปนี้นะคะเป็นภาพรวมชีวิตค่ะของชาวราศีกุมภ์ประจำเดือนมีนาคม 2568 นะคะก็ความสบายใจมันก็คือความสุขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะ ความรักครอบครัวเมื่อไหร่ที่เราอยู่แล้วหรือเราทำแล้วสบายใจ นั่นก็คือความสุขของคุณค่ะ เก๋ได้ตั้งจิตอธิษฐานจิตนะจ๊ะเลือกไพ่ไว้แล้วค่ะ คุณได้พลังงานของไพ่นะคะ มีไพ่มือถือดาบนะ มีไพ่เดอะสตาร์ค่ะ มีไพ่3ถ้วยนะจ๊ะ ไพ่มือถือเหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่10ไม้นะคะ แล้วก็ไพ่6ไม้ด้วยค่ะ หลังจากที่ดาวพฤหัสกลับมาเดินดีแล้วนะคะ ต้องบอกว่าเขาได้ส่งพลังงานนะคะ เหมือนช่วยทุกๆราศีเลยทีเดียวนะได้รับอานิสงส์ตรงจุดนี้เข้ามาด้วยกัน ถึงดาวดวงอื่นอาจจะยังเดินไม่ดีบ้างนะคะ แต่ถ้าดาวพฤหัสกลับมามีพลังงานแล้วถือว่าหลายๆอย่างจะคลี่คลายไปทีเดียวค่ะ ในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยนะคะ พลังงานของความคลี่คลายเนี่ยสัมผัสเด่นชัดเห็นในราศีของคุณเลยนะคะ ชาวราศีกุมภ์เพราะมีทั้งไพ่มือถือดาบและไพ่เดอะสตาร์ค่ะ ก็ต้องบอกว่าใครที่มีความเครียดนะคะ หรือมีปัญหาอะไรมาก่อนหน้านี้นะคะอึดอัดขัดข้องแก้ไขอะไรไม่ค่อยได้เนี่ยหรือแม้กระทั่งจิตใจเราเองที่บางครั้งก็จะดิ่งดาวลงนะคะ มีความท้อใจมีความกดดันอะไรหลายหลายอย่างเหมือนพอสติมานะ ดาวพฤหัสของดาวสติ ดาวปัญญานะคะ ดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดาวของบุญกุศล ก็เหมือนกลับมาดึงตัวคุณนะคะ ให้สามารถเคลียร์ในเรื่องราวเหล่านั้นไปได้นะ ในเดือนนี้บอกเลยว่าบรรเทาเบาคลายขึ้นในหลายหลายส่วนนะคะ แล้วก็หลายท่านหลายคนเนี่ยมีโอกาสเติบโตด้วยนะคะ ในเรื่องราวของความก้าวหน้าความสำเร็จอาชีพการงาน ก่อนหน้านี้อาจจะเหนื่อยนะคะทำงานหนักมากบางคนทำจนแทบไม่มีเวลาส่วนตัวเลยนะคะ หรือรู้สึกว่าเจอแต่งานยากงานที่ไม่คนอื่นเขาไม่เอาแล้วถ้าเราต้องมาทำอย่างเงี้ย แต่เดือนนี้บอกเลยว่าสิ่งที่คุณทำไปส่งความสำเร็จ หลายคนมีโอกาสเติบโตในเดือนนี้นะคะ ผลงานเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ไม่ถูกหมางเมิน ไม่ถูกมองข้าม มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือว่าผลงานที่สร้างไว้ตอนนี้อาจจะส่งผลในช่วงการประเมินของคุณในอนาคตด้วยค่ะ หรือบางคนอาจจะได้ไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ในช่วงเวลาในเดือนมีนาคมนี้ด้วยค่ะ ถือว่าเป็นช่วงชีวิตนะคะ มันก็ทำให้เรารู้สึกถึงสัมผัสได้ถึงมันเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะ ตอนต้นปีแรกๆอาจจะดูแบบสะบักสะบอมหน่อยจับธงจับทางไม่ถูก พอเข้ามีนาคมเหมือนทางที่เราจะเดินไปถือว่าถูกทางแล้วด้วยนะคะ เดือนนี้มีไพ่มือถือเหรียญนะคะ ต้องบอกว่าค่อนข้างมีโอกาสในเรื่องราวของเงินเงินทองทองด้วยนะคะ เดือนนี้นะคะ ชาวกุมบางคนเนี่ยได้ลาภผลนะคะ จากคู่นะคะ จากคนรัก จากคู่ครองนะคะ หรือมีโอกาสได้อะไรพิเศษพิเศษเกี่ยวกับเรื่องของผลตอบแทนนะคะ ใครรอเรื่องเกี่ยวกับการเงินที่ ช้าไปเงินประกันเงินตกเบิกเบี้ยเลี้ยงเบี้ยขยันสิ่งที่ควรได้สิ่งที่มันเลทมาก่อนหน้านี้นะคะถือว่ามีโอกาสดีเข้ามาค่ะแม้กระทั่งอาจจะมีโชคลาภจากเรื่องของเราของการเก็บเกี่ยวผลสำเร็จจากการลงทุนที่คุณไปทำไว้ด้วยนะคะแม้กระทั่งในเรื่องราวของการเสี่ยงต่างๆด้วยค่ะแต่บอกแล้วทุกการลงทุนมีความเสี่ยงดังนั้นเอาพอประมาณนะคะจะดีสำหรับชาวกุมที่สุดเลยค่ะในเดือนนี้จะเป็นเดือนหนึ่งที่สิ่งที่ต้องระมัดระวังนิดเดียวเองนะคะคือเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพหน่อยนะสุขภาพร่างกายนะคะแล้วก็อุบัติเหตุค่ะ บางใครที่ไม่ตรวจเช็คสุขภาพมานานแล้วควรไปตรวจสุขภาพบ้างนะคะเนี่ยระวังเกี่ยวกับเรื่องของเส้นเอ็นกระดูกหลังนะคะระวังอุบัติเหตุด้วยนะอาจจะมาจากบางทีการออกกำลังกายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะให้ระมัดระวังหน่อยค่ะหรือโรคเก่าๆที่หายไปแล้วที่หายไปนานอาจจะกำเริบได้ในช่วงเวลานี้นะคะแต่ถ้าใครนะมีโรคประจำตัวอะไรก็ต้องบอกว่าที่คุณรักษาอยู่หรือหมอที่คุณดูแลคุณอยู่ก็ถือว่าคุณมาถูกทางแล้วด้วยค่ะนี่แหละค่ะคือภาพรวมทั้งหมดของชาวราศีกุมในเดือน มีนาคมนี้นะคะส่วนเรื่องความรักมันยังดูเรื่อยๆนะคะไม่ได้ชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะเหมือนที่เก๋บอกอะไรถ้ามันอยู่กับคุณแล้วมันสบายใจเนี่ยมันจะนำพามาซึ่งความสุขค่ะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของคลิปนี้นะคะก็พยายามนะคะทำบุญทำกุศลนะคะหล่อเลี้ยงแต้มบุญของเราไว้นะคะตามที่คุณสะดวกตามที่คุณไม่ลำบากแก่บางทีเราจะต้องไม่ทำบุญจนเราลำบากกับตัวเรานะคะแล้วก็หมั่นเจริญภาวนานะคะสวดมนต์ทำสมาธิเจริญสตินะคะอันนี้ก็ถือว่าจะดีสำหรับชาวราศีกุมค่ะก็ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามสวัสดีจ้า